ตู่มาวิน วิวาห์ชื่นมื่น หลังคบมาราธอน 10 ปี วิวาห์หวานของบ่าวสาวป้ายแดง ตู่ปิยวดี และมาวิน เช้านี้ของวันที่ 20 ธันวาคม 2563 เต็มไปด้วยรอยยิ้มเปื้อนสุข พร้อมกับครอบครัวทั้งสองฝ่าย และแขกในงานที่มาเป็นสักขีพยานรัก ทายาทตระกูลดัง แถมพ่วงดีกรี ผู้จัดคนเก่งของวิกพระราม 4 ตู่ปิยวดีมาลีนนท์ตัดสินใจคบหาดูใจกับนักแสดงหนุ่มในสังกัด ท่ามกลางสายตาจับจ้อง เนื่องจากฝ่ายชายถูกมองว่าไม่ได้มาจากตระกูลดังเทียบเท่าฝ่ายหญิงที่ถือว่าเป็นลูกนาย แต่ทั้งคู่ก็จับมือกันแน่นฝ่าดราม่าคำครหาต่างๆกันมาได้ และพิสูจน์ให้เห็นว่าไม่ได้คบเล่นๆ และรักจริงหวังแต่ง ที่ก่อนหน้านี้ฝ่ายชายมาวินเคยเปิดใจว่ากว่าจะเข้าบ้านฝ่ายหญิงได้ คือหลังจากที่คบกันมา 8 ปี ปัจจุบันทั้งคู่คบหาดูใจกันมากกว่า 10 ปีโดยในเช้าวันที่ 20 ธันวาคม ทำพิธีแห่ขันหมาก สวมแหวนมั่น โดยชุดงานเช้าของบ่าวสาววันนี้เป็นผลงานสุดครีเอทของสรรค์ สุดเกตุดีไซเนอร์ และเจ้าของห้องเสื้อวนัช กูตู ที่ได้เนรมิตชุดไทยศิวาลัยออกมาได้อย่างงดงาม ส่วนคนในวงการบันเทิงก็พร้อมใจมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่ง โดยทั้งคู่มีกำหนดฉลองมงคลสมรสกันในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 ทีมงาน ninenews ต้องขอแสดงความยินดีมาณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ